สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิมากินข้าวเหนียวบ่ายบักม่วงครับพี่น้องนี่
บอกมาชวนตีดักกันดิ
มา มากินข้าวเหนียวบ่ายบักม่วงเด้อพี่น้องนี่ นี่ เหนียวบ่ายบักม่วงแซ่บนี่ครับพี่น้องนี่ ครับ นี่ นี่ แซ่บพี่น้อง โอ้ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บครับ โอ้ย ข้าวเหนียวบ่ายบักม่วงเด้อพี่น้อง มา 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 นี่ นี่ โอ้ อย่างแซ่บเลยพี่น้อง
เอามาไม่มาช่วยมันตีดาร์กเรา บอกตั้งนานแล้วมันจะไม่
นี่ครับ โอ้ อย่างแซ่บเด้อ สิบอกให้พี่น้องพุ้นน่ะ
ช่วยมันตีดาร์ก
ข้าวเหนียวบ่ายบักม่วงเด้อพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ เด้อ แซ่บๆ โอ้ย โคตรแซ่บเลยพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เด้อ ข้าวเหนียวบ่ายบักม่วงกะหล่อนพี่น้อง อย่างแซ่บเลยสิบอกให้เด้อ หากินยากเด้อบักม่วงกะหล่อนพี่น้อง
กูบอกตั้งแต่ยังไม่พากันเกิดเลยนะ
แซ่บๆ เด้อพี่น้อง มา มา
ตีอยู่คนเดียวเนี่ย นี่มาช่วยมันตี
แซ่บครับพี่น้อง แซ่บ
ตายเบิดมาที่นี่
ข้าวเหนียวฮ้อนๆ กับบักม่วงกะหล่อน
พากันเล่นเอียงกัน
มาพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ
ไม่ทำกัน